สวัสดีครับ ผมนัท Fast Up นะครับ วันนี้ Fast Up เราภูมิใจเสนอผลงานชิ้นใหม่ของเรานะครับ BYD SC สมุทรสาครนะครับ บนถนนพระราม 2 โดยโปรเจกต์นี้ครับ Fast Up ของเราเนี่ยดูแลตกแต่งบนพื้นที่กว่า 3 ไร่ ทั้งด้านหน้าโชว์รูมคือ facade นะครับ ภายในโชว์รูมนะครับ และศูนย์ส่งมอบรถนะครับ เราใช้เวลาการตกแต่งครั้งนี้เพียง 70 วัน ต้องบอกได้เลยความเร็วนี้ยากมากที่ใครจะทำได้นะครับ ตอนนี้เราจะพาไปชมผลงานของเราทั้งหมดต่อไปนะครับ
ทางโชว์รูมเราเนี่ยก็เป็นโชว์รูมที่มีความเพียบพร้อมทางด้านฝ่ายขายฝ่ายบริการนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมรถที่โชว์รูมของเราได้นะครับ ถ้ามีเยี่ยมชมศูนย์ของเราก็จะเห็นว่าผลงานของทาง Fast Up เนี่ยมีคุณภาพและมีความรวดเร็วที่ทำให้ศูนย์เราเปิดได้ในกำหนดเวลาที่เราได้คุยกันไว้นะครับผม การติดต่อหรือว่าการประสานงานดีเยี่ยมเลยครับ งานด่วนงานไวไว้ใจ
งานด่วนงานไวไว้ใจ Fast Up
โปรเจกต์นี้ค่อนข้างหินมากนะครับ ผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นจนจบโครงการนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Fast Up แล้วก็โครงการของ BYD แห่งนี้นะครับ
เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมตกแต่งภายในให้กับ BYD ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลก มันก็แปลว่ามาตรฐานของแบรนด์เนี่ยก็จะมีความสูง แล้วมันก็เป็นการ challenge ให้เราทำงานตามมาตรฐานที่ BYD กำหนดให้ได้สำเร็จด้วยครับ ความ challenge ของการทำงานโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็คือการที่แบบเราแข่งขันกับเวลา confirm กับลูกค้าทำงานให้เสร็จทันเวลาภายในเวลาเพียงแค่ 70 วัน เท่ากับว่าลูกค้าสามารถชนะกรอบเวลาที่ผู้รับเหมาอื่นไปแล้วถึง 35 วัน ถ้าค่าเฉลี่ยของการขาย 1 วันต่อ 1 คันของ BYD แล้วเนี่ยเท่ากับว่าเราสามารถทำให้ลูกค้ามีกำไรเพิ่มขึ้น 35-40 ล้านบาท เมื่อใช้บริการของ Fast Up เนี่ยคือสิ่งแรกคือความสบายใจครับ เราเนี่ยทำงานเสร็จทันเวลาตามกำหนดระยะเวลาแน่นอน และสิ่งที่ลูกค้าสบายใจได้เลยคือคุณภาพของงานที่คุณลูกค้าจะได้รับในความเร็ว ใครจะบอกว่าเร็วแล้วไม่ดีไม่ใช่ที่ Fast Up แน่นอนครับ